นายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตรรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานในการประชุมกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุดรธานีครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยนายอำเภอทั้ง ยี่สิบ อำเภอเข้าร่วมประชุมผ่านระบบทางไกลเพื่อเตรียมความพร้อมป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยจากอากาศหนาวภัยแล้งไฟป่าหมอกควันและ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งในที่ประชุมมีมติออกประกาศเรื่องห้ามการเผาในที่โล่งทุกชนิดและมาตรการทางกฎหมายในการควบคุมในท้องที่จังหวัดอุดรธานีตั้งแต่ สิบห้า มกราคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกำหนดให้มีการประชุมคณะทำงานทุกวันอังคารของสัปดาห์ ทั้งนี้จังหวัดอุดรธานีได้จัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ภัยจากอากาศหนาวปี หกหกถึงหกเจ็ด และจัดทำแผนเผชิญเหตุภัยแล้งจังหวัดเพื่อรองรับสถานการณ์เตรียมความพร้อมป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยจากอากาศหนาวภัยแล้งและภัยจากไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า รวมทั้งแนวทางการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ประสบภัย
ซึ่ง ป้องกันแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้าย